สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวนักรบทุกท่านนะครับ <coughs> ซึ่งผมนายปกรณ์วงศ์นะครับ อยากมาเล่าประสบการณ์ และอยากจะมาร้องเรียน ไปทางเพจ ให้ ผู้ใหญ่เกรียงไกรช่วยดู หรือช่วยให้คำแนะนำผมด้วยครับ คือว่า ผมเคยมีคดีอยู่คดีหนึ่ง ซึ่งผมเป็นคนขับรถบรรทุก ผมถูกหมายจับ เมื่อวันที่ 29 28 ตุลา 59 ซึ่งมีหมายจับ มาจับผมว่า คดีสมคบคิด กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งตอนนั้น ผม เดินทางออกไปที่ด่านคาสิโน เพราะผมขับรถบรรทุก เข้าออกอยู่เป็นประจำ พอผมมีหมายจับ จากสระแก้ว เขามาส่งตัวผมที่ อำเภอบ้านไผ่ ผมและภรรยาผมถูกจับพร้อมกัน ซึ่งข้อหาสมคบคิดกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งผมต่อสู้คดี ศาลชั้นต้น ที่อำเภอพล ตัดสินยก แต่ยกรอนะครับ ไม่ปล่อย ผมไม่ได้กลับบ้าน ผมต่อสู้คดี ในคดีอุทธรณ์อีก ศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 33 ปี 4 ซึ่งตอนนั้น ผมไม่มีทางสู้ ผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ผมไม่ได้ก้มหน้าก้มตาสู้อีกครั้งหนึ่ง เป็นไงเป็นกัน ตายก็ให้มันตายไป ผมได้บอกภรรยาผมครับ ซึ่งผมต่อสู้มา ถึง ศาลฎีกา ศาลฎีกายกฟ้องครับเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกา 62 ศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้อง ซึ่งผมถูกจองจำกับภรรยาผม เป็นเวลา 3 ปี 16 วันครับ ผมอยากทราบว่า ผมอยู่ข้างในเนี่ย 3 ปีฝ่าหมดอิสรภาพ ใครรับผิดชอบครับ ซึ่งศาลพิพากษาว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ภรรยาผมบริสุทธิ์ ผมเป็นหนี้เป็นสิน ผมไม่เหลืออะไรออกมาเป็นหนี้ ผมได้เดินเรื่องที่ศาลดำรงธรรม กระทรวงยุติธรรม ขอค่าชดเชย ตั้งแต่ผมออกมาครับ จนปัจนี้ 6 เดือนจะ7 เดือนแล้วครับ ผมไม่ได้มีคำตอบอะไรขึ้นมาเลย ผมไปสอบถาม ที่ศาลดำรงธรรม เขาก็บอกว่ารอ เรื่องราว ผมไม่ทราบหรอกครับว่ารอเรื่องยังไง ผมอยากรู้ครับ ท่านที่รู้กฎหมาย ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ หรือผมอยากให้พ่อใหญ่เกรียงไกร ช่วยผมหน่อยครับ เกี่ยวกับเคสนี้ ทุกวันนี้ผมขับรถบรรทุก แย่มากครับ เป็นเวลา3 ปีฝ่า อิสรภาพของผม เงินทอง ผมอยากทราบครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ